พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับเข้าไปสู่ในประเทศที่เราสามารถที่จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างจริงๆจังๆสักทีหนึ่งมันไม่ใช่ฝันลมลงน้ำแล้งมา50ปีเป็นประเทศกำลังพัฒนามา50ปีแล้วไม่ไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับเราจะเป็นประเทศที่ปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและอำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชนถูกไหมรัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนนะครับที่ถูกต้องอย่างแท้จริงสักทีนะครับนะ ขอบคุณมากครับคุณวนิดาครับเขาแค่มาดิ้น <laughs> เพื่อให้รอดตายนะครับโอ้โอ้ขอบคุณมากนะครับคุณวนิดานะขอบคุณมากหัวใจเลย สำเร็จสวัสดีครับคุณวีวินสานะครับ คุณกระโตะนะครับใช่ค่ะก้าวไกลทำให้ตบัดสัตว์การเล่นการเมืองไม่โปร่งใสนะครับการพูดอย่างทำอย่างพรรคอื่นนะครับถูกต้องขอบคุณมากครับ คุณมหาพานะครับ คุณวนิดาขอบคุณว่าไอ้สลิมไม่อยากฟังจะเข้ามาทำไมเทมารยาทไม่เป็นไร